สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Cannibal Massacre เรื่องราวนี้ก็คือเราจะได้เป็นพนักงานในร้านสะดวกซื้อ แต่ว่า ก่อนนะ คงไม่ได้ดูแลร้านสะดวกซื้ออย่างดีๆหรอก เหมือนว่าจะมี stalker คอยแอบส่องชีวิตเราในร้านนี้ด้วย ใช่คนนี้หรือเปล่าที่สวมหัวหมู เดี๋ยวก็เอาไปทำเป็นข้าวหน้าหมูซะหรอก เอาล่ะ มาเริ่มดีกว่า จะได้หนีไหมนะ อืม อะไร ทำไมเปิดมาเป็นแบบนี้ล่ะ เอ๊ะ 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 ต่อด้วยทีวี อืม เป็นหนังที่ดีจริงๆเลยอ๋อสวยล่ะ ไปทำงานสายอีกแล้วอ่ะ เอ้า นั่นหนังเหรอ อ๋อ ลืมบอกไปว่าเกมนี้เป็นเกมของคุณเฟียสเคป ซึ่งเราเคยเล่นเกมของเขาเอาไว้ และเกมของเขาก็จะออกไปในแนวทางสยองขวัญที่เขาจะพยายามทำให้มันเหมือนกับเป็น หนังเก่า เอ๊ะ เอ้ย ออกเลยเหรอ รีบไปไหนอ่ะ ถึงจะบอกว่าช้าแล้วแต่เราโอเอก็ได้นะในเมื่อสายแล้วก็สายไปเลย ไม่ได้หรอก ชีวิตจริงอย่าทำแบบนั้นนะจ๊ะ หนูจ๋า เออ เราเดินได้แล้วเหรอ อันนั้นห้องน้ำสินะ มาเข้างานแล้วครับ อุ๊ย โอ้โห ให้ตายเถอะ คุณแพ้ โอ้ ฉันทำให้ตกใจเหรอ ขอโทษนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ มาซื้อของเหรอ อ้าว เปล่าละ ฉันก็แค่ ฉันไม่ได้มาทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ แล้วคุณต้องการอะไรครับ อ๋อ ฉันเป็นนักสืบน่ะ ฉันอยากจะบอกนายว่าแถวนี้น่ะมีคนหายนะ และถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือมีอะไรภัยคุกคามอะไรที่น่าสงสัยหรือมีใครบอกว่าจะขู่ฆ่านายแล้วก็พยายามติดต่อตำรวจนะ มันจะทันเหรอครับ โอเคครับ คุณนักสืบ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ เอิ่ม แล้วเขาก็ไป เร็วมาก และจุดเอกลักษณ์ของคุณเฟียสเคปเลยก็คือ ถ้าฆาตกรมันจะมา มันจะโทรศัพท์มาก่อน ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้จะเป็นด้วยหรือเปล่า และนั่นคือ มันบอกว่าให้ทำความสะอาด ตรงพื้นด้วย โอเค ไฟฉาย อ๋อ อันนี้ยกไปได้ทีละอัน อะไรอะ มือถือเหรอ รุ่นเก่า รุ่นปลาหัวหมาแตก จัดการขยะพวกนี้ให้หมดก่อนแล้วกัน อะไรอะ เหลืออีกแค่สองถุงเท่านั้น เอาออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่สนุกจริงๆ วิ่งนะวิ่งไปกับแฮมทาโร่ ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน เหลืออีกแค่ถุงเดียว เอ้า มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้หญิง อยากจะซื้ออะไรเหรอครับ ฉันขอเข้าห้องน้ำได้ไหมจ๊ะ มันจำเป็นมากเลยนะ ได้แน่นอนครับ ไม่ต้องขอหรอกคุณผู้หญิง ฉันจะไปเข้าห้องน้ำน่ะ ต้อง อ๋อ คุณเลดี้ตะกี้นี้ก็ อ๋อ ตอนนี้เรารับบทเป็นคุณผู้หญิงคนนั้น จะไปเข้าห้องน้ำรีบนะจ๊ะ อุ๊ย เอาละ ขยะถุงสุดท้าย เราก็จะได้ปิด อืม สงสัยเขาจะได้ทำธุระหนักแน่เลยอ่ะ โอ้ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบมือถือก่อน ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้แฮะ พนักงานที่ดีไม่ควรจะเอามือถือมาเล่นในเวลางาน เอ๊ะ เราในร้านเรามีวิดีโอด้วยเหรอครับ สวัสดีครับ พวกเราไม่ขาย วี เอช เอส นะครับ ก็ไม่รู้ว่าคุณไปเอามาจากไหนอะนะ ฉันไม่ได้อยากได้ อันนี้นะให้นาย เอิม ก็ไม่รู้นะครับว่าถ้ารับไปแล้วบอสจะลงโทษผมหรือเปล่า บอกเขาไปว่าเป็นของขวัญพิเศษ เออ ผมคิดว่างั้นผมจะรับเอามาแล้วกันนะครับ มันเป็นหนังหรือว่าอะไรเหรอครับ ฉันบอกว่ามันเป็นของพิเศษ เออ ผมว่าผมจะรับไว้ก็ได้ โอเค บายครับ ผมต้องปิดร้านแล้ว อะไรของเขากันนะ สงสัยจังว่าเป็น วี เอช เอส เกี่ยวกับอะไร ปิดร้านแล้วเนาะ เอาละกลับบ้าน ไหนดูสิ วี เอช เอส ของผู้ชายคนนั้น เขานอนดีกว่ามั้ง ทำไมขยะนายไม่เอาไปทิ้ง เอ๊บ เครื่องเล่นมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อุ๊ย อะไรเนี่ย นี่ผู้ชายคนนั้นเป็นบ้าไปแล้วเหรอ อุ๊ย ใครน่ะ อ๋อใช่ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือต้องมีคนมากดกริ่งที่บ้านด้วย เออแล้วนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย กุญแจ มันตั้งใจเอาไว้แน่ๆเลย นั่นคือประตูใช่ไหม ต้องหนีออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้เลย ต้องการกุญแจ โอ้ นี่ไง มันง่ายดายไปปะ ฉันคิดว่ามันกำลังมานะ ฉันจะต้องซ่อนใต้อะไรสักอย่าง อุ๊ย ใต้ซิงค์นี่ไม่ได้ อันนั้นอันนั้น ฉันว่าเขาไปแล้วนะ ฉันต้องออกไปจากที่นี่แล้ว เขาจะไม่หลอกเราใช่ปะ แบบเหมือนจะไปแล้วแต่ว่าจริงๆยังไม่ไป โอ้โห มีเป็นชุด เฮ้ย ต่อใจ ต้องการกุญแจ โอ้โห กุญแจ กุญแจอยู่ในส้วมไหม อ่ะ อยู่นี่ ทำไมมันต้องช้า จ๊ะเอ๋ สุดท้ายก็ไม่รอด ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม Cannibal Massacre สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดอยู่ดี แถมคุณตำรวจหรือคุณนักสืบก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยได้เลยด้วย แต่ว่ามันเร็วมากเลยนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ส่วนความรู้สึกต่อเกมนี้มัน มันก็เฉยๆอ่ะ มันแบบว่า ถ้าในฐานะเกมเราว่ามันอาจจะเฉยๆ แต่ว่าถ้าลองคิดในมุมมองของเป็นชีวิตจริง ถ้าเจอแบบนั้นก็คงจะไม่เฉยแล้วล่ะ มันคงจะรู้สึกตาย มีแต่ตาย ตาย ตาย หนทางตายเท่านั้น เพราะเราก็โดนจับมาในบ้านของฆาตกรไปแล้ว ยังไงมันก็หนีไม่รอดอ่ะ มันยาก สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณเฟียสเคปด้วย จริงๆเขาทำเกมเอาไว้เยอะแยะเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหมดน่ะ บ๊ายบาย